ช่วงปลายปี 2567 เว็บไซต์ วีเทร็กซ์ ของเวียดนามได้เผยแพร่บทความเพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับนักเดินป่าให้พึงระวัง หัวข้อพันหนึ่งเรื่องราวระทึกที่เกิดขึ้นจริงระหว่างการปีนเขา โดยนำมาจากคำบอกเล่าของผู้ประสบเหตุการณ์ มีจำนวนทั้งหมด 5 เรื่อง แต่ละเรื่องความน่ากลัวแตกต่างกันไป มิติที่ 6 จึงอยากจะนำมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ทราบ เพื่อเพิ่มประสบการณ์เวลาได้ไปเดินป่า ที่ก็ต้องขอบอกเลยว่ามันเต็มไปด้วยความน่ากลัวมากกว่าเรื่องหน่วยกู้ภัยหลอนกันแบบสุดๆ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่า เรื่องที่ 1 เหตุประหลาดในอุทยานแห่งชาติสวนเซน ตอนเช้าเวลา 7:30 น.พวกเราออกจากเขตเกาเซยกรุงฮานอยใช้เส้นทางถนนหลวงทางลองเพื่อจะไปยังหมู่บ้านก๋อยในเขตอุทยานแห่งชาติสวนเซนที่จังหวัดฟูเถาะ พอถึงที่นั่นเราต้องเข้าป่าไปอีก3 กิโลเมตรผ่านทางเล็กๆเลียบลำธารเป็นสถานที่ที่สวยงามและเงียบสงบสงบระดับเปลี่ยวและอึมครึมแต่มันมีลำธารใสสะอาดนั่นไง ที่นั่นมีจุดเหมาะกับการตั้งแคมป์ริมธารเรียกได้ว่ามีหลายแห่งลานกางเต็นท์กว้างขวางและสะอาดพวกเราตื่นเต้นกันมาก พอตั้งแคมป์เสร็จพวกเราพากันไปพักผ่อนด้วยการสำรวจลำธารตกปลาและผ่อนคลายตามอัธยาศัย ประมาณ 5 โมงเย็นพวกผู้ใหญ่เริ่มเตรียมอาหารกันตัวของฉันถือโอกาสเดินเล่นไปรอบๆพื้นที่ แล้วก็ไปเจอกับศาลเจ้าเก่าๆมีก้านธูปปักอยู่ 2-3 ดอกมันน่าจะถูกทิ้งร้างมานานที่อาจจะเป็นสาเหตุของเรื่องแปลกๆต่อจากนี้ ช่วงพลบค่ำพวกเด็กๆยังคงเล่นในลำธารคนหนึ่งในกลุ่มนั่งเรียงก้อนหินเพื่อจะได้นำกล้องมาถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึก แค่ลับหลังไปแป๊บเดียวเขาก็หันหน้ากลับมาดูผลงานนั้น มันทำให้เขาตกใจหินที่เพิ่งจะเรียงไปมันหายไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้เหลือแต่รอยเท้าเปียกๆอยู่บนโขดหินใกล้ๆแล้วมันก็ค่อยๆแห้งหายไปเขาจึงรีบตะโกนให้เด็กๆคนอื่นรีบขึ้นจากน้ำเวลาตั้งแคมป์ปัญหาใหญ่มันคือเรื่องห้องน้ำสองคนในกลุ่มต้องเดินเข้าป่าลึกเพื่อทำการขุดส้วมหลุมในจุดเหมาะสมแต่ด้วยพื้นดินมันขรุขระพวกเขาเลยต้องเดินไปไกลข้ามสะพานเข้าป่าไปอีก200 เมตรจึงจะเจอจุดที่พอจะขุดหลุมได้ ขณะที่พวกเขากำลังขุดก็ได้ไปเจอรากไม้ใหญ่เส้นหนึ่งเขาใช้จอบสับลงไปตัดมันอย่างแรงแต่พอสับลงไปเท่านั้นน้ำสีน้ำตาลมันก็พุ่งออกมาจากรากไม้กลิ่นของมันค่อนข้างคาวพอพวกเขามองให้ดีๆพวกเขาก็เห็นยางไม้สีแดงไหลออกมาเยอะมากแดงเหมือนกับเลือดของคนจึงต้องรีบกลบหลุมนั้นไปก่อน ในหัวก็คิดแต่เรื่องเหตุฆาตกรรม หรือว่ามันจะมีศพถูกฝังอยู่ตรงนั้น สุนัขที่พวกเราพาไปปกติมันจะสนวิ่งเล่นไปมาแต่ครั้งนี้มันกลับนอนนิ่งไม่ไปไหนซึ่งถ้ามันจะไปก็ไปไม่พ้นเก้าอี้หรือไปนอนตรงมุมเต็นท์นอนอยู่ก็ดันหอนขึ้นมาแล้วอาการไม่ยอมไปไหนเลยของมันก็รวมไปถึงอาการอึในเต็นท์ด้วย ซึ่งมันถือว่าผิดปกติราวกับว่ามันกำลังกลัวอะไรบางอย่าง เรื่องสัญญาณโทรศัพท์ในป่าทั่วไปมันจะไม่มีบริการเข้าถึงใครใช้เครือข่ายอย่างวินาหรือโมบายก็อาจจะมีสัญญาณมือถือบ้างเป็นบางครั้ง ในกลุ่มของพวกเรามีครอบครัวหนึ่งบอกว่าจะเดินทางตามมาทีหลังแต่จนป่านนี้แล้วพวกเขาก็ยังมาไม่ถึงท้องฟ้าเริ่มจะมืดสนิท อากาศเริ่มชื้นแฉะ ถนนในป่าก็ไม่ใช่ว่าจะเดินทางกันได้ง่ายๆหรือว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขา พวกเราก็ไม่อยากจะทำนาย ตอนนี้อาหารพร้อมแล้วพวกเราเรียนรู้จากประสบการณ์ล่าสุด รอให้ถ่านติดจนไฟมอดก่อนถึงค่อยเอาเนื้อไปย่างบนกองไฟเนื้อจะสุกพอดีได้รสชาติที่อร่อยพวกเรารอจนถึงประมาณ 2 ทุ่มครอบครัวนั้นก็ยังเดินทางมาไม่ถึงสักทีโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้พวกเราจึงตัดสินใจกินอาหารกันไปก่อน กินให้หมดไปเลยก็มาช้าเอง การกินดื่มดำเนินไปอย่างมีความสุขทุกคนลืมเรื่องครอบครัวที่ยังไม่มาไปแล้ว จนประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆแสงไฟรถคันหนึ่งก็แล่นเข้ามา รถคันนั้นมันเต็มไปด้วยโคลนสองสามีภรรยาก้าวลงมาจากรถสีหน้าของพวกเขาดูซีดเซียวบอกว่ามัวแต่หลงป่าอยู่ถึง3 ชั่วโมงสาเหตุมาจากไม่เตรียมเส้นทางให้ดีขับตาม Google Map มาทั้งที่ไม่มีสัญญาณมือถือรถของพวกเขาเจอทางตันที่เต็มไปด้วยโคลนพอจะเลี้ยวรถกลับก็ได้เห็นบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง พวกเขาเห็นหญิงชรากำลังนั่งอยู่ตรงระเบียงบรรยากาศตอนนั้นมืดจนมองไม่ชัดเห็นแค่เพียงรูปร่างเล็กสวมเสื้อผ้าเก่าขาด น่าจะไม่ได้ซักมานานแล้วล่ะมั้ง พวกเขาตัดสินใจลงไปถามเส้นทางหญิงชราก็บอกให้ขับต่อไปเรื่อยๆไปอีกแป๊บเดียวก็จะถึงจุดกางเต็นท์แล้วล่ะ พอขับตามที่หญิงชราบอกยิ่งวิ่งก็ยิ่งเจอทางเละๆเกือบตกเหวไปรอบหนึ่งด้วยซ้ำ ยังดีที่หาทางอื่นไปต่อได้ และก็ยังดีที่ขับไปเจอโฮมสเตย์หลังหนึ่งพวกเขาจึงลงไปถามเส้นทางที่ตั้งแคมป์ คนตรงนั้นบอกว่า ถ้าขับตาม Google Map ไปแบบนั้นจะได้เจอทางตันที่ไม่มีบ้านคนอาศัยหรอกนะ แล้วหญิงชราที่พวกเขาเจอกับบ้านเล็กๆของแม่เฒ่านั้น ถ้าไม่เรียกว่าบ้านจะให้เรียกว่าอะไรกัน พวกเขารีบมาร่วมทานอาหารพออิ่มก็มานั่งล้อมวงรอบกองไฟดื่มชาเปิดเพลงคลอเบาๆจนกระทั่งดึก หมอกก็เริ่มลงจัดกองไฟค่อยๆมอดดับทุกคนจึงแยกกันไปพักผ่อน ราวตี 2กว่าฉันสะดุ้งตื่นเพราะรู้สึกได้ว่ามีแสงไฟมาแยงตาแสงนั้นกวัดแกว่งไปมาพร้อมกับได้ยินเสียงเดินรอบเต็นท์ของฉัน เสียงนั้นเดินแบบคงที่ฉันค่อยๆแง้มประตูเต็นท์ออกไปมอง แทบช็อกนั่นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มาด้วยกัน เธอกำลังถือไฟฉายไว้ในมือกำลังเดินเหมือนคนไม่มีสติ ฉันตะโกนถามเธอคนนั้นว่ากำลังจะไปไหนเธอก็เอาแต่พึมพำว่าอะไรสักอย่างที่ฟังไม่ชัด รากไม้อะไรนี่แหละ แล้วก็ชี้ไปทางส้วมหลุมที่พวกเขาขุดกันไว้เมื่อตอนเย็น ฉันคิดว่าเธอคงจะไปเข้าห้องน้ำละมั้งจึงตัดสินใจปิดประตูเต็นท์แล้วก็เข้านอนต่อ พอถึงตอนเช้าฉันจึงไปถามเธอคนนั้นเธอกลับตอบฉันว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรพวกนั้นเลย ฉันจึงได้แต่คิดไป สงสัยเธอคนนั้นคงนอนละเมอ เช้าวันนั้นถ้าไม่นับเรื่องไปถามเพื่อนร่วมกลุ่มการตื่นมากลางป่าริมลำธารมันทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขมากๆหม้อไหถ้วยชามถูกนำไปล้างที่ลำธารการเก็บกวาดรอบบริเวณคือสิ่งที่ฉันทำ จนกระทั่งทุกคนในกลุ่มตื่นตามมาก็รับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ไข่และเนื้อสัตว์ อิ่มแล้วก็ไปพักผ่อนกันต่อ ดื่มชาปีนเขาแล้วก็เข้าถ้ำ จนกระทั่งเข้าช่วงตอนเที่ยงฝนก็เริ่มตกลงมาปรอยๆพวกเรารีบเก็บกวาดขยะกัน จากนั้นการเดินทางกลับกรุงฮานอยก็คือเป้าหมายสุดท้าย ถนนในป่าเล็กๆต้นไม้ใบหญ้าที่ขึ้นสูงท่วมหัว ไหนจะฝนตกทำให้กลางวันมันดูมืดราวกับตอนเย็น รถคันสุดท้ายในขบวนที่ขับอยู่ดีๆพวกเขาก็ได้เห็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งมีหญิงชรานั่งซ้อนท้ายมันวิ่งพุ่งเข้ามาจะชนหน้ารถคันหนึ่งของพวกเราเจ้าของรถคันนั้นรีบหักหลบจากนั้นก็ได้ยินเสียงแปลกๆเปล่าพวกเขาไม่ได้ขับรถไปชนกับใครพอพวกเขาหยุดรถลงไปดูพบว่ายางแตกไปแล้วตั้ง2 เส้น น่าจะเพราะตัวรถมันไปเฉี่ยวกับขอบปูนซีเมนต์ช่วงที่หักหลบรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งสวนทางมาแล้วพวกเขาก็มานึกได้ว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่พุ่งมานั้นไปอยู่ที่ไหนทุกคนในรถจึงมองหากันใหญ่แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมามองหน้ากันเพราะหามอเตอร์ไซค์คันนั้นไม่เจอ ด้านรถคันอื่นที่วิ่งไปก่อนหน้าพวกเราต่างจอดรถและเดินมาหารถคันนี้พวกเขาเล่าถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งสวนมาครอบครัวที่มารั้งท้ายเมื่อวานก็เลยถามถึงลักษณะของหญิงชราคนนั้น พวกเขาฟังแล้วก็คิดกันว่า ลักษณะของหญิงชราที่นั่งซ้อนท้ายช่างเหมือนกับหญิงชราที่นั่งหน้าบ้านตอนที่พวกเขาหลงทางเมื่อวานทำให้ทุกคนเกิดขนลุกซู่ขึ้นมาต่างคนต่างเงียบแล้วโทรศัพท์เรียกรถยก บอกตรงๆนะ รถของคันที่ยางแตกนั่นมันขึ้นชื่อเรื่องยางที่บางเอามากๆเฉี่ยวหินเฉี่ยวปูนยางก็แตกทั้งสองเส้นแต่บริการเขาค่อนข้างดีการดูแลรถจึงเรียกได้ว่ามาอย่างรวดเร็ว และสุดท้ายทั้งกลุ่มก็เดินทางกลับฮานอยอย่างปลอดภัย ใครอยากจะไปตั้งแคมป์ที่นั่นไหม ฉันจะให้เส้นทางเผื่อจะไปกัน ป่าสวนเซิน จังหวัดฟูเถาะ หวังว่าจะไม่ต้องเจอหญิงชราคนนั้นนะคะ ลงชื่อ เงินเฟือง เรื่องที่สอง ทำไมคนที่หลงทางมักจะถอดเสื้อผ้าคลานเข้าไปในพุ่มไม้เมื่อใกล้จะถึงวาระสุดท้าย ก่อนจะไปหาคำตอบ เรามีกรณีศึกษามากมายมาให้ได้เรียนรู้กัน 1. ปี 2016 นายเหงียนตอหลอ ชายหนุ่มวัย 26 ปี จากอำเภอซีลิน จังหวัดเลิมดง หลงป่าอยู่นาน 7 วัน เมื่อถูกพบตัว เขากำลังเปลือยกาย สุขภาพอ่อนแอมาก และนั่งอยู่ในกอไผ่ลึก หลายคนเชื่อว่าเขาถูกผีบังตา 2. ครูคนหนึ่งหลงป่าในเกาะฟูกวก จังหวัดเกียนซาง นาน 10 วัน เหลือเพียงกางเกงขาสั้นตัวเดียว 3. ในฉากภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับเขาเอเวอเรสต์และภูเขาหิมะ การที่เหยื่อถอดเสื้อผ้าเพื่อรักษาความอบอุ่น ทั้งๆที่อยู่ในสภาพอากาศหนาวจัด นับเป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยครั้ง และกับกรณีที่ 4 ชาวบ้านพบตัวนายลันในสภาพอิดโรยที่ป่าฟูกวก จังหวัดเกียนซาง ตัวของเขาเริ่มจะเย็น บ่งบอกถึงสภาพกำลังวิกฤต เสื้อผ้าของเขาถูกถอดหายไปหมด แถมยังพบโพรงที่เขาน่าจะเป็นคนขุดเอาไว้ โดยช่วงที่พบตัวนายลัน เขาหมดสติไปแล้วแบบสิ้นเชิง ทุกกรณีที่เล่าไปนั้น มันมีภาวะอย่างหนึ่งที่พวกเขาเป็นเหมือนกัน ภาวะตัวเย็น ไฮโปเทอร์เมีย มันคือภาวะอุณหภูมิแกนกลางของร่างกาย ลดลงต่ำกว่า 35 องศาเซลเซียส เมื่อใดที่เกิดภาวะแบบนี้ คนผู้นั้นจะเริ่มมีอาการสั่น มีปัญหาในการเคลื่อนไหว ถ้าเดินต่อไปจะสะดุดล้ม ไม่ก็เคลื่อนไหวได้ช้าลง เกิดอาการสับสนงุนงง พูดช้าลง เหมือนกับพวกเมาเหล้า ถ้าตัวเย็นมากเกินไป คนนั้นจะหายใจได้ช้าลง หัวใจก็อาจจะเต้นลดลงจนอันตราย สุดท้ายจะหมดสติ และเสียชีวิตในที่สุด โดยก่อนจะหมดสติ พฤติกรรมแปลกๆอย่างการขุดโพรง ถอดเสื้อผ้าทั้งหมดออก ก็มีนายลันคนนี้นี่แหละ ที่เป็นข้อพิสูจน์ของรายงานทางวิชาการ มันอาจเป็นเรื่องของสัญชาตญาณ สัตว์เลือดอุ่นต้องหลบภัยเมื่อเจออากาศหนาว การขุดหรือซ่อนตัวในโพรงเล็กๆ มันคือสัญชาตญาณของสัตว์โดยแท้ การขุดโพรงครั้งสุดท้าย มันคือชื่อที่นักวิจัยตั้งให้กับสิ่งที่นายลันทำ มันเป็นงานวิจัยจากวารสาร Legal Medicine วางจำหน่ายไว้ตั้งแต่ปี 1995 นักวิจัยชาวเยอรมันอธิบายไว้ว่า เหยื่อที่กำลังจะหนาวตาย มักจะแสดงออกถึงกลไกป้องกันตัวครั้งสุดท้าย เช่นการไปนอนใต้เตียง หลังตู้ ไม่ก็ในตู้ ส่วนพฤติกรรมขุดโพรงแบบนายลันถือว่ายังไม่ค่อยมีใครรู้ว่ามีแบบนี้ นักวิจัยเยอรมันเขียนไว้ตั้งแต่ยุคนั้นมันเป็นกระบวนการอัตโนมัติที่มาจากก้านสมองทำให้พฤติกรรมขุดโพรงแบบมนุษย์ยุคหินถูกสมองสั่งให้มนุษย์ปกป้องตัวเองให้เหมือนกับสัตว์ที่กำลังจะจำศีลจากอากาศหนาว ด้านพฤติกรรมถอดเสื้อผ้าทิ้งเรื่องนี้มีคำอธิบายเป็นภาษาวิชาการเรียกว่าความขัดแย้งของการถอดเสื้อผ้าหรือ paradoxical undressing มีรายงานถึงผู้คนจำนวนมากที่ตกอยู่ในสภาวะร่างกายกำลังจะตัวเย็นเสื้อผ้าจะถูกถอดออกจากร่างกายยิ่งทำให้ร่างกายสูญเสียความอบอุ่นเพิ่มขึ้น จึงทำให้ถูกเรียกว่าความขัดแย้งของการถอดเสื้อผ้า ในการให้ความอบอุ่นต่อผู้ตกอยู่ในภาวะตัวเย็นจัดแบบนั้นผู้เชี่ยวชาญด้านการปฐมพยาบาลมักจะแนะนำให้ตัวของผู้ประสบภัยและตัวของผู้ที่ต้องการจะช่วยอยู่ในสภาวะสวมเสื้อผ้าให้น้อยชิ้นที่สุด ใช้ความร้อนจากร่างของผู้ที่จะช่วยนั่นแหละมันจะถ่ายเทความอบอุ่นไปยังเป้าหมายได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีคำอธิบายร่างกายที่อยู่ในภาวะเย็นตัวผิดปกติเส้นเลือดจะหดตัวลงโดยอัตโนมัติเพื่อป้องกันไม่ให้ความร้อนถูกระบายออกจากร่างกาย แต่เมื่อตกอยู่ในภาวะนั้นนานเข้ากล้ามเนื้อที่จำเป็นสำหรับการหดตัวของหลอดเลือดจะเริ่มสูญเสียสมดุลเพราะมันทำงานต่อไม่ไหวเลือดจะไหลกลับไปยังแขนขาในที่สุดทำให้ร่างกายของใครคนนั้นจะเกิดรู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมาอย่างกระทันหันรวมกับสภาวะที่กำลังสับสนจะทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกไฟไหม้ และนั่นก็คือเหตุผลของการถอดเสื้อผ้าออก นักวิจัยเยอรมันอธิบายว่าการถอดเสื้อผ้าของผู้ประสบภัยหนาวมักจะเกิดก่อนพฤติกรรมการขุดโพรงครั้งสุดท้ายเขาตั้งข้อสังเกตจากผู้ที่ตกอยู่ในภาวะตัวเย็นผิดปกติท่าทางสุดท้ายของร่างผู้ตายมักจะถูกพบเหมือนเขากำลังคลานอยู่บนพื้นพบรอยถลอกที่ข้อศอกและหัวเข่าและพบตามร่างกายที่เป็นจุดในร่มผ้าด้วย ทำให้พอจะอนุมานได้ว่าผู้จากไปนั้นอาจเริ่มคลานไปมาบนพื้นที่หลังจากถอดเสื้อผ้าออกไปจนหมดแล้ว และพฤติกรรมแปลกๆเหล่านี้เคยทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสับสนในการสืบสวนคดีที่พบร่างผู้เสียชีวิตบางคดีเพราะไม่เข้าใจสภาพที่เห็นตรงหน้าพวกเขาจะนึกว่าผู้เสียชีวิตถูกทำร้ายทางเพศก่อนที่คนร้ายจะฆาตกรรมต่อเหยื่อแล้วนำร่างไปซ่อนไว้ในจุดอับเช่นใต้เตียง ไม่ก็ในตู้ ลงชื่อผู้เล่า นายเจินได้ เรื่องที่ 3คุณไม่ควรไปตั้งแคมป์ใกล้เต็นท์ของคนแปลกหน้า หลายปีก่อนในวันฤดูร้อนอบอ้าวผมกับเพื่อนรวมตัวกัน 2-3 คนชวนกันไปตั้งแคมป์ที่ลำธารแห่งหนึ่ง ที่นั่นอยู่ในจังหวัดฮวาบิง มันเป็นที่ที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จัก พวกรุ่นพี่เล่าให้ฟังว่าที่นั่นยังคงมีความเป็นธรรมชาติและอยู่ลึกเข้าไปในหมู่บ้านของชาวเมือง พวกเราออกจากกรุงฮานอย ตอนแรกฟ้ามันก็ยังสว่างตามปกติ แล้วอยู่ดีๆฝนมันก็เริ่มตก พวกผมเริ่มรู้สึกว่าลางชักจะไม่ดีสละมัง จะยกเลิกเดินทางก็เสียดาย อาหารสดที่หมักไว้ก็เตรียมไปตั้งเยอะ คิดมากไปก็เท่านั้น เดินทางต่อไปก็แล้วกัน การเดินทางอาศัย Google Map พวกเราเดินทางไปถึงฮวาบิง แล้วถามทางจากชาวบ้านต่อ ไม่มีใครพยักหน้าให้ข้อมูลมากนัก ส่วนใหญ่จะส่ายหน้าแล้วพูดเตือนพวกเรา ถ้าจะค้างคืนต้องระวัง พกมีดพกเกลือไปด้วย เพื่อใช้พวกมันในการป้องกันตัว พวกผมจึงหาที่ฝากรถ แล้วเริ่มออกเดินป่ากันแบบชิวๆ จนเดินไปได้ประมาณ2 กิโล ก็ถึงบริเวณที่ต้องเดินผ่านป่าทึบ เป็นตามที่ชาวบ้านพูดเตือนเอาไว้เลย แดดเปรี้ยงๆแต่กลับรู้สึกเย็นอย่าเยือก เพื่อนผมอีกคนก็รู้สึกไม่ต่างกัน แต่พวกเรายังคงก้มหน้าก้มตาเดินต่อไป โดยไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากนัก พอเริ่มเข้าเขตป่าทึบ ผมสังเกตตามต้นไม้เป็นระยะ มันมีผ้ายันแปะอยู่โดยทั่วไป ตอนแรกคิดว่าคงมีใครทำเครื่องหมายไว้บอกทาง ก็เลยไม่ได้คิดสงสัยอะไรมากมาย พอเดินต่อไปสักพัก มันก็ทำให้ผมต้องขนลุกซู่ ช่วงที่หยุดพักเหนื่อยใต้ต้นไม้ ผมลองถามน้องผู้ชายอีกคนที่ไปด้วยกัน ว่าเห็นผ้ายันเหมือนที่ผมเห็นกันบ้างไหม พอถามจบ หน้าของเขาก็ถอดสีทันที เขาพูดว่า รีบไปเถอะพี่ อย่าถามอะไรแบบนี้อีก กว่าจะถึงจุดตั้งแคมป์มันก็เย็นพอสมควร พวกผมที่ตั้งเตาทำกับข้าว นั่งดื่มสังสรรค์พูดคุย จนฟ้ามืดแล้ว พวกผมก็เริ่มสังเกตเห็น นอกจากพวกเรายังมีเต็นท์หนุ่มสาวอีกคู่อยู่ใกล้ๆ เอาจริงๆนะ ที่เปลี่ยวขนาดนี้ การได้เห็นเต็นท์คนอื่นมาตั้งใกล้ๆเนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจมากเลย คืนนั้นลมค่อนข้างแรง ได้ยินเสียงหวีดหวิวดังเป็นพักๆ ร่วมกับเสียงนกแสกร้องซะน่ากลัว คนเวียดนามเชื่อว่ามันเป็นนกผี มันทำให้พวกผมที่ดื่มกันไปจนเริ่มมึน กลับไม่มีใครสามารถข่มตาให้ตัวเองหลับได้ เสียงโหยหวนมันทำให้เรานึกถึงผี ฉับพลัน ผมก็ได้ยินเสียงดังมาจากเต็นท์หนุ่มสาวข้างๆนั้น อ่า อ่า โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้วพี่จ๋า เอาจริงๆนะครับ ผมคิดว่ามันต้องมีคดีฆาตกรรม ไม่มีใครกล้าขยับตัว ได้แต่นอนฟังกันอยู่นิ่งๆ จนสักพัก เสียงร้องนั้นก็เงียบไป ทุกอย่างกลับสู่ความวังเวง พวกผมต่างหลับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แล้วทุกคนก็ตื่นมาในตอนเช้า จึงรีบย่องไปดูที่เต็นท์เมื่อคืน ไม่มีร่องรอยอะไรเหลืออยู่เลย เดาว่ามันต้องมีการฆาตกรรมแน่ๆ ฆาตกรคงซ่อนศพทำลายหลักฐานไปแล้ว ไม่ก็พวกผมน่าจะถูกผีหลอก เพราะได้ยินแต่เสียง ไม่ได้เห็นกับตา พวกผมต่างมองตากัน แล้วรีบเก็บเต็นท์เดินทางกลับบ้าน และตั้งแต่วันนั้น พวกผมก็ไม่กล้ากลับไปที่นั่นอีก และหลังจากวันนั้น เวลาที่ผมจะไปตั้งแคมป์บทเรียนหนึ่งที่ทำให้พวกผมได้เรียนรู้ คืออย่าไปกางเต็นท์อยู่ใกล้ๆกับพวกคู่หนุ่มสาวแปลกหน้า ลงชื่อผู้เล่า ตุงเลิม เรื่องที่ 4 คนแปลกหน้าผู้ใจดี ต้องขอหมายเหตุ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อเมริกา ตอนนั้นผมอายุประมาณ 18 ปี ผมกับเพื่อน 2-3 คน ขับรถเดินทางไกลไปป่าสงวนแห่งหนึ่ง ที่นั่น อุทยานแห่งชาติอาปาลาชิโคลา อยู่ใกล้กับเมืองทาลาแฮสซี รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา พวกเรากะจะตั้งแคมป์แบบในรถ คาแคมป์ที่มีเบียร์เย็นๆอะไรแบบนั้น ตามประสาเด็กอายุ 18 ปี เลยเลือกจะขับรถเข้าไปป่าลึกๆ เพื่อไม่ให้มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้ามาทัก พอไปถึง พวกเราก็เริ่มตั้งแคมป์ นั่งดื่มเบียร์ ผมกับเพื่อนคนหนึ่ง ตัดสินใจออกเดินสำรวจรอบๆ เดินออกจากแคมป์ไปประมาณ 100 เมตร กลับขึ้นไปทางถนนใหญ่ พอเดินไปก็เจอทางเล็กๆอีกฝั่ง พวกเราก็เลยเดินตามเส้นทางนั้นไป ทันทีที่เดินเข้าไป พวกเราก็เห็นร่องรอยว่ามีคนเคยอาศัยอยู่ อาจจะสักพักแล้วละมั้ง ถุงขยะใบใหญ่ๆ กับของอะไรที่มันดูไม่ค่อยน่าจะมองนัก ตามความเป็นจริง นั่นคือสัญญาณเตือนให้พวกเรารีบกลับ แต่ความอยากรู้อยากเห็นของวัยรุ่น กับความคิดที่ว่ามันไม่น่าจะมีอันตรายทำให้พวกเราเดินต่อกันไปอีกสักพัก แล้วก็ได้เจอชายผิวขาวคนหนึ่ง เขาอาศัยอยู่ในรถตู้กลางป่า มีราวตากผ้าแขวนไว้เต็มไปหมด ถังน้ำแข็งวางเกลื่อน กับหมาที่มีลักษณะดีตัวหนึ่ง น่าจะเป็นพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ พวกเรากำลังจะหันหลังกลับ แต่ชายคนนั้นก็เห็นเราเข้าจนได้ เขาเริ่มออกปากพูดคุยกับพวกเรา เขาดูเป็นมิตร ถามว่าพวกเรามาจากไหน จากนั้นก็เล่าถึงสถานที่ที่น่าสนใจ ที่อยู่ภายในอุทยานแห่งนี้ พวกเราคุยกับเขาประมาณ10 นาที จากนั้นก็ขอตัวเดินกันต่อไป ในใจผมคิดว่ามันแปลก เขาบอกทางพวกเราเป็นจำนวน9 เท้า ไม่ได้ใช้หน่วยเป็นไมล์หรือเป็นเมตร เขาดูโอนเอ็นทรงตัวไม่ค่อยดี แต่มันไม่น่าจะใช่เพราะเขาเมาหรอก เหมือนเขากำลังยืนอยู่บนเส้นเชือกที่โยกเยกไปมา เขาดูตื่นเต้นเมื่อพูดถึงจุดที่พวกเราไปตั้งแคมป์กันอยู่ พอจบทริปเดินสำรวจ พวกเราก็กลับไปที่เต็นท์เพื่อพักผ่อน จนกลับบ้านไปแล้วประมาณ2 เดือน เพื่อนของผมก็โทรหาผมตอนกลางดึก เขาบอกให้ผมเปิดทีวี ในจอมีชายแก่คนหนึ่งกับรถตู้ของเขา ตอนนั้นผมโดนปลุกกระทันหันกลางดึก เลยไม่ได้สนใจเนื้อหาในทีวีมากนัก จนเพื่อนของผมมันตะโกนใส่หูโทรศัพท์ ดูดีๆสิเฟย ผมก็เลยดูดีๆ จึงเห็นชื่อของเขาขึ้นอยู่ในทีวี นั่นอะไร แกรี่ไมเคิลฮิลตัน ชายคนนี้เป็นฆาตกรต่อเนื่อง เขาถูกตำรวจจับตัวไปแล้วเรียบร้อย ความผิดที่เขาน่าจะได้รับแน่ๆ คือข้อหาฆาตกรรมอย่างน้อย4 คดี ทั้งลักพาตัวทั้งฆ่าชิงทรัพย์ รวมถึงคดีล่าสุด เขาทำกับเด็กผู้หญิงในอุทยานอาปาลาชิโคลา ซึ่งก็คือที่ที่พวกเราเคยไปตั้งแคมป์นั่นแหละ หลังจากดูข่าวจบ พวกเราก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจก็รีบติดต่อทาง FBI นั่นก็เลยทำให้พวกเราถูกขอให้พาไปตรงจุดที่ตั้งแคมป์วันนั้น พวกเราชี้ทุกจุดที่ FBI ถาม บอกทุกอย่างที่คิดว่าตัวเองจำได้ รวมถึงเรื่องสถานที่ที่น่าสนใจ ที่ชายคนนี้เคยบอกว่าให้พวกเราลองไปดู ซึ่งพวกเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย จนกระทั่งการพิจารณาคดีสิ้นสุดลง ถึงได้รู้ว่าเจ้าหน้าที่พบเศษกระดูกนิ้วมือคน อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นด้วย ลงชื่อผู้เล่า ดร.จิม แดนเจอร์ เรื่องที่ 5 เงาร่างใต้แสงจันทร์ ก่อนจะเล่าเรื่อง ผมไม่ค่อยแน่ใจเรื่องผีๆนัก แต่ผมเคยเห็นอะไรบางอย่างในป่า ที่มันค่อนข้างจะผิดปกติมากๆ มากจนทำให้ต้องกลับมาคิดทบทวนมุมมอง ที่ผมต้องมองเรื่องของโลกวิญญาณกันใหม่ กลางดึกวันหยุดยาววันหนึ่ง ผมกับเพื่อน 2-3 คน ตัดสินใจจะไปปีนเขา เพื่อไปจุดพลุกันที่ยอดบนสุด ยิ่งเข้าใกล้ยอดเขา ต้นไม้ก็ยิ่งหนาทึบ ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืน พระจันทร์ก็เริ่มเต็มดวง เห็นหมอกบางๆอย่างกับหนังผี ตอนนั้นผมไม่ได้กังวลหรือกลัวเลย เพราะมีเพื่อนไปด้วยเยอะแยะนั่นแหละ ทุกคนต่างพูดจาเล่นหัวกันสนุกสนาน ไม่ได้คิดว่าต้องระมัดระวังอันตรายกันสักเท่าไหร่ แล้วทันใดนั้นก็มีอะไรบางอย่างดึงดูดความสนใจของผม ทางขวามือ เงาร่างสูงๆยืนตัวตรงบนยอดเขา มันอยู่ข้างๆต้นไม้ที่ตายแล้ว ผมมองไม่ออกว่านั่นคืออะไร ทั้งซากต้นไม้และเงาร่างสูงใหญ่นั้น ถูกส่องด้วยแสงจันทร์สลัวๆมองไม่ชัด ผมเกือบเข้าใจว่านั่นอาจเป็นนักเดินป่าคนอื่นๆ หรือใครบางคนที่กำลังยืนสูบบุหรี่ ผมใช้ไฟฉายส่องไปที่นั่น เพียงแค่แวบเดียว ตอนที่แสงไฟของผมส่องไปถึงตำแหน่งเงาร่างนั้น มันก็ถอยหลบแสงไฟฉายของผมทันที เหมือนกับมันเคลื่อนที่ตัวเองได้ในชั่วพริบตา แล้วมันก็ชัดเจนด้วยว่า ทันทีที่แสงไฟของผมผละออกไป มันก็กลับมายืนอยู่ที่เดิม ผมมั่นใจพอสมควร ช่วงที่สาดแสงไฟใส่มัน เจ้าเงาร่างนั้นมันเคลื่อนไหวได้ ผมเข้าใจได้ทันทีว่า มันพยายามจะหลบแสงไฟฉายของผมนี่แหละ พอเริ่มเข้าใจ ความกลัวมากมายก็หล่นลงมาทับตัวของผม ผมเริ่มหายใจติดขัด เจ้าเงานั่นมันคือความผิดปกติ และสัญชาตญาณของผม มันก็บอกให้ผมส่องไฟไปหามันอีกครั้ง พอเห็นมันเคลื่อนตัวหลบแสงไฟ ผมก็กวาดแสงไฟตามเงานั้นไปเรื่อยๆ จนในที่สุด มันก็หายไปจริงๆ บอกตรงๆ ผมไม่เคยเป็นลมมาก่อน แต่ตอนนั้นมันไม่น่าจะใช่เพราะอากาศร้อน ไม่ได้โดนใครมาตีหัวให้สลบลม แต่ตอนนั้นผมกลับรู้สึกว่าเข่าของผมมันหมดแรง แล้วผมก็ล้มลงไปกองกับพื้น พวกเพื่อนๆต่างหันมามองผม ตอนนั้นผมเองก็พยายามจะลุกขึ้นยืน แต่เข่าของผมมันไร้ซึ่งเรี่ยวแรง เพื่อนๆเลยเข้ามาช่วยพยุงให้ผมยืน ผมพยายามอธิบายถึงสิ่งที่เพิ่งเห็น และคิดว่าตัวเองคงจะตาฝาดไป แต่ไอ้ความรู้สึกหวาดกลัวมากมายนั้น ผมไม่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน เหมือนจะได้เห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น อะไรที่มันผิดปกติมากเกินไป จนร่างกายของผมไม่มีแรงหลงเหลือจะยืน ลงชื่อผู้เล่า ไมเคิล ไลซิน และทั้งหมดนั้นก็คือ 5 เรื่องน่ากลัวที่ผู้นิยมเดินป่าต้องพึงสังวร หลังจากจบรายการมิติที่ 6 แล้ว อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี